นี่คือจุด สตาร์ทนะครับ ที่เราจะขึ้นสู่สกายวอล์ก แค่จุดสตาร์ท เราก็รู้สึกว่ายังไงไม่รู้หายใจไม่ทั่วท้อง ชันมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง PICHA FAMILY CHANNEL กันนะคะ ทริปนี้เราจะพาท่านมาชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ เมืองเลยคือสกายวอล์กนั่นเอง
เรามาถึงครึ่งทาง เราต้องถามคนที่ไปมาแล้ว เป็นยังไงครับไกลไหมครับ
ไม่ค่ะนิดเดียวจริง
โอ้ ยังไงเหนื่อยไหมครับผม เหนื่อยครับ โอเคเยี่ยม สุดยอดเลยครับ เยี่ยมมาก สัมภาษณ์นะครับ ก็สัมภาษณ์ ไก่อีก2โค้งครับ โอ้ขอบคุณครับ อีก2โค้งครับ เป็นยังไงครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะเหนื่อยเหนื่อยยอด
ไม่ได้ไม้มาด้วย
ถ้าได้ยินเสียงหายใจนะครับ เหมือนเราอยู่ ดูบริเวณด้านนอกพอดีว่าวันที่เรามามันฝนตก ก็เลยเห็น เม็ดฝน
เด็กๆไปหันหน้ามา
ยังไงครับคุณปรินดา
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากใช่ไหมครับ แสดงว่าลงกลับไปเลยนะไม่ต้องไปต่อ ไปต่อไหมครับคุณ
ไปสิคะ
แม่ขอสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงครับ เส้นทางเหนื่อยไหมครับผมแม่เหนื่อยไหมครับข้างบน อีกไกลไหม
ไม่ นี่อีกโค้งนี่ก็ถึงแล้ว
อ๋อ สวยไหมครับแม่สวยไหม
สวยค่ะ สวยมาก
โอเค
สวยมากค่ะ
เป็นยังไงเหนื่อยไหมครับ โอเคโอเคครับ
ไม่เหนื่อย
ครับครับ
ค่ะอีกนิดเดียวถึงแล้วค่ะ
ถามหน่อยว่าไกลหรือยังครับผม
ไกลแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่เข้าไป แล้วเขาก็ไม่ให้ถ่ายมัน ฝนตกมันลื่นนะคะเขาไม่ให้เข้า
เอาเหรอฮะแล้วเราได้เดินบนถนนไหมเดินบนสกายวอล์กไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ใกล้ถึงหรือยังครับผม โอ้ให้กำลังใจดีมาก ไม่เปิดอีกนะหากไปดูเฉยๆ ตอนนี้เราก็ มาถึงกิโลเมตรที่สูงที่ศูนย์แล้วนะครับ ภูพระใหญ่
ไม่ถึงกิโลเมตรค่ะเมตร 600 เมตร
จากบริเวณจุดนี้ถึงจังหวัดเลย50 กิโล เรามาเจอ
บอกเลยนะ
หลังพระใหญ่ตรงนี้
อินทนนท์ยังดีกว่านี้อยู่ <laughs> อินทนนท์เราคิดว่า มันจะชันมันจะเหนื่อย อันนี้ ยิ่งกว่ายิ่ง ไปกันค่ะทุกคน
ถึงแล้วค่ะ
แล้วก็มาถึง ที่เราเคยมานานแสนนาน
ทางนี้ได้ลูก เส้นทาง
เส้นทางของเรานะคะ
มาไปเข้าศาลาไป
แต่ มันก็ไม่ให้เดินค่ะทุกคน ไม่ให้เดินเลย
ไหว้พระก่อนลูก
ไปเร็วพี่ช้าเข้าเร็ว
ไปเข้าร่มก่อนลูกไป
เอ้ยพี่เดี๋ยวเดินอ้อมแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
มานี่ โหเดินอ้อมแค่นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับคนที่กลัวความสูง
เราจะพักที่ศาลาวัดก่อนนะ เพราะว่าฝนตก
มันก็คล้ายๆที่ เชียงรายเลย แต่เชียงราย ไกลค่ะ
บอกเลยนะ
เชียงรายเขาก็เลาะไปตามภูเขา
ที่เชียงรายอ่ะเดินอ้อมแบบแต่ตรงนู้นถึงตรงนู้นเลย
ตามภูเขาไปเลยเนาะ
ใช่
เลาะตามภูเขาเลย อันนี้เขาทำ
เชียงรายไม่เหนื่อยขนาดนี้ด้วย
อ๋อมันก็มีรถขึ้นนะลูก
คล้ายๆภูทอก
อ๋อขอถ่ายชื่นชมคุณแม่คุณลูกเลยนะครับ อุตส่าห์ขึ้นไปได้ โอเคครับ โอเคครับ แข็งแรงนะครับลูก
ครับขอบคุณครับขอบคุณลุง
<laughs> น่ารักดี
จบทริปสกายวอล์กแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปของ PICHA FAMILY CHANNEL นะคะ บ๊ายบาย